वक्रतुण्डमहाकाय सूर्यकोटिसमप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा।
สวัสดีค่ะ Mahadevi Phayakorn ได้กลับมาพบกับทุกคนอีกครั้งกับคลิปวิดีโอการทำนายวันทั้งเจ็ดวัน ประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จงขจัดความกลัวออกไปจากหัวใจ จงขจัดความกังวลออกจากชีวิต เดินหน้าสู้ชีวิตมีพรุ่งนี้เสมอนะคะ ขอเป็นพลังใจให้กับทุกคนให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรคพบกับความสุขความสำเร็จเราจะมาเริ่มต้นการทำนายวันอาทิตย์เป็นวันแรกค่ะ ช่วงนี้คนวันอาทิตย์มักจะได้เงินจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง เกณฑ์การเงินการลงทุนกำลังจะตอบแทนกลับเข้ามาค่ะ เหนื่อยกับการงาน เหนื่อยกับสิ่งที่ต้องทำต้องจัดการ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างรุมเร้า แต่คุณจะสามารถฟันฝ่าผ่านพ้นคลี่คลายไปได้ค่ะคนทางไกลจะเดินทางมาหา หากไม่เดินทางมาก็ต้องติดต่อมา อาจจะเป็นเพื่อน เป็นญาติ เป็นคนรักที่อยู่ทางไกล ถ้าไม่ส่งข่าวมาก็ต้องติดต่อมาค่ะ จะได้ข่าวจากคนทางไกล เกี่ยวข้องกับคนต่างชาติ ต่างภาษา ต่างประเทศ คนทางไกล จะนำโชคนำสิ่งที่ดีๆมาให้กับคุณค่ะ แต่บางครั้งในช่วงนี้ สิ่งที่คิด สิ่งที่หวังไม่เป็นดังใจ คิดไว้แพลนไว้แต่ไม่ค่อยเป็นดังใจค่ะ ระมัดระวังอุบัติเหตุ ของหาย สิ่งไม่ดี ข่าวไม่ดี สิ่งไม่ดี อาจจะเป็นทุกขลาภนะคะ ขอให้ระมัดระวังด้วยค่ะ แต่ยังไงก็ตาม วันเวลาจะนำทางให้คุณก้าวผ่านพ้นอุปสรรค พบกับความสุขความสำเร็จ แม้จะมีเรื่องทุกข์ เรื่องกลุ้มเป็นกังวล วันเวลาและสายน้ำที่เคลื่อนตัวไป จะนำทางให้คุณก้าวผ่านพ้นอุปสรรคค่ะ คุณจะได้โชคจากลูก จากเด็ก จากบริวาร การตั้งท้อง มีบุตร มีโชค มีเด็ก การเอ่อสิ่งดีๆ จากบุตรบริวาร จะนำสิ่งที่ดีๆ ข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องลูก เรื่องบุตรบริวารค่ะ อุปสรรคปัญหาจะสามารถฟันฝ่าผ่านพ้นไปได้ แม้จะมีเรื่องทุกข์ เรื่องกลุ้มเป็นกังวล คุณจะจัดการแก้ไขคลี่คลายไปได้ค่ะ ขอพรจากองค์พระศิวะ องค์พระศิวะจะนำทางให้คุณก้าวผ่านพ้นอุปสรรค พบกับความสุขความสำเร็จค่ะ อาจจะต้องทำอะไรหลบๆซ่อนๆ โกหกในบางสิ่งบางอย่าง เพื่อทำในบางสิ่งบางอย่าง บางครั้งการโกหกมันก็อาจจะไม่ได้เรื่องเรื่องเลวร้ายเสมอไปนะคะ แต่ก็ขอให้ระมัดระวังด้วยค่ะ บางทีมันอาจจะกลับย้อนกลับมาทำร้ายตัวคุณค่ะ เป็นผู้หญิงที่มีอำนาจ มีบารมี จะมีชัยชนะเหนือศัตรู ได้ผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์ค้ำชู คอยช่วยเหลือให้ผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ค่ะ สรุปสำหรับคนวันอาทิตย์ประจำสัปดาห์นี้ เกณฑ์การเงินคุณจะได้เงินจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง โชคลาภสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ แต่ให้ระมัดระวังเป็นทุกขลาภนะคะ ขอให้ระมัดระวังด้วย จะได้โชคจากทางไกล อาจจะมีเงินก้อนใหญ่มาจากทางไกลค่ะ ส่วนในเรื่องของความรัก คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ คนมีคู่อยู่แล้ว จะมีโชคมีข่าวดีกับเรื่องบุตรเรื่องบริวาร จะได้โชคได้การตั้งท้องมีบุตร หรือมีข่าวดีกับบุตรกับบริวารค่ะ ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การงาน จะได้รับการช่วยเหลือจากคนสูงวัย ผู้ใหญ่จะให้ความช่วยเหลือ จะฟันฝ่าผ่านพ้นอุปสรรค แม้จะมีอุปสรรค แต่ก็จะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะ สุขภาพระวังเกณฑ์การเจ็บป่วย อุบัติเหตุมีบ้างเล็กน้อย ขอให้ระมัดระวังด้วยค่ะ เรามาต่อกันที่คนที่เกิดวันจันทร์นะคะ โชคลาภสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ มีเกณฑ์การถูกหวยรวยเบอร์มีโชคมีลาภ เงินฟลุกๆกำลังจะเข้ามาในมือค่ะ คนสูงขาวจะทำให้คุณต้องทุกข์ต้องกลุ้มเป็นกังวล บุคคลคนนี้อาจจะเป็นเพื่อน เป็นบริวารหรือเป็นคนรอบข้างของคุณ หรือแม้กระทั่งคนที่คุณรู้จักก็ขอให้ระมัดระวังนะคะ การเงินมีเข้ามาจ่ายออกไป ช่วงนี้มีเกณฑ์การลงทุน เงินไม่ค่อยอยู่มือมักจะออก ได้ซ้ายจ่ายขวาได้เข้ามาจ่ายออกไปค่ะ เกณฑ์การงานจะผ่านพ้นจะคลี่คลาย เกณฑ์การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือนจะไปเจอกับสิ่งที่ดีๆค่ะ จะได้เกี่ยวข้องกับคนต่างชาติ ขอโทษค่ะ จะได้เกี่ยวข้องกับคนต่างชาติ ต่างภาษา ต่างประเทศ งานด้านต่างประเทศจะประสบความสำเร็จค่ะ เหนื่อยต้องต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรค แม้จะมีเรื่องทุกข์เรื่องกลุ้มเป็นกังวล คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ด้วยตัวของคุณค่ะ จิตใจอารมณ์แปรปรวน ฟุ้งซ่าน คิดมาก วิตกกังวลใจ พยายามระงับอารมณ์นะคะเพราะว่าช่วงนี้อารมณ์ของคุณค่อนข้างแปรปรวนค่ะ จิตคิดเล็กคิดน้อย คิดเรื่องนู้นคิดเรื่องนี้ พยายามควบคุมอารมณ์ของตัวเองค่ะ จะได้เกี่ยวข้องกับเอกสาร อาจจะเป็นเอกสารการเดินทางติดต่อเซ็นเบิกกู้ถอนเอกสารต่างๆ หรือแม้กระทั่งการขึ้นโรงขึ้นศาลก็ขอให้ระมัดระวังค่ะ จะได้เดินทางไกลเกี่ยวข้องกับเกณฑ์การเดินทาง ขึ้นเหนือล่องใต้ไปต่างจังหวัดต่างอำเภอค่ะ จะมีโชคมีสิ่งที่ดีๆ ได้ข่าวดี การแต่งงานการมั่นหมาย ข่าวดี คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจค่ะ จะได้เดินทางไกลเกี่ยวข้องกับเกณฑ์การเดินทาง การเดินทางไกลปลอดภัยดีไม่มีปัญหาอะไร ระมัดระวังสิ่งชั่วร้าย สิ่งไม่ดี มารร้าย ของไม่ดี สิ่งไม่ดี เข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันพัวพัน ระมัดระวังด้วยค่ะ บางทีรู้หน้าแต่ไม่รู้ใจก็ขอให้ระมัดระวังด้วยค่ะ สรุปในช่วงระยะเวลานี้ เกณฑ์การเงิน สามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ มีเกณฑ์การถูกหวยรวยเบอร์ มีโชคมีลาภ เกณฑ์การลงทุนจะประสบความสำเร็จ แม้จะไม่อยู่ในมือ แต่ก็ยังคงหมุนคล่องอยู่ค่ะ ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การงานจะประสบความสำเร็จ แม้เหนื่อย แต่คุณก็จะมีเกณฑ์การเลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง เลื่อนเงินเดือน เกณฑ์การงานจะไปพบในเจอในสิ่งที่ดีค่ะ อาจจะได้เกี่ยวข้องกับต่างชาติ หรืองานด้านต่างประเทศ ก็จะยิ่งดีค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักอาจจะอีลุงตุงนางหน่อย คนมีคู่อาจจะมีเกณฑ์การพบเจอแต่ระมัดระวังไปรักคนที่เขามีเจ้าของค่ะ คิดพิจารณาให้ดีนะคะ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วจะได้โชคจากความรัก การตั้งท้องมีบุตรข่าวดีค่ะ การเดินทางไกลปลอดภัยดี สุขภาพเพียงแค่ความเหนื่อยอ่อนเพลียค่ะ เรามาต่อกันที่คนที่เกิดวันอังคารนะคะ เกณฑ์เงินก้อนใหญ่กำลังจะเข้ามาในมือ ศีรษะห้าแสนล้านสองล้าน เกณฑ์การเงินของคนเราไม่เหมือนกันนะคะ มหาเทวีอาจจะพูดเยอะเกินไป แต่เกณฑ์เงินก้อนใหญ่คุณกำลังจะเข้ามาในมือค่ะ คนทางไกลจะเดินทางมาหา หากไม่เดินทางมาก็ต้องติดต่อมา จะได้ข่าวจากคนที่อยู่ทางไกลค่ะ เกณฑ์ความรักระมัดระวังรักซ้อนซ่อนรักรักสามเศร้า เกณฑ์ความรักอาจจะรักคนนั้นมีคนนี้มีรักซ้อนซ่อนรักเกิดขึ้น หรือรักมากกว่าหนึ่งคนขึ้นไปนะคะ จะได้เกณฑ์ข้าวของเงินทองสิ่งของมีค่า อาจจะเป็นเงินเป็นทองเป็นของประดับบ้านหลังใหม่รถคันใหม่ก็เป็นไปได้ค่ะ ช่วงนี้ยังคงต้องยืนหยัดด้วยตัวเองต้องสู้ด้วยตัวเอง ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนค่ะ ระมัดระวังการทะเลาะวิวาท มีปากมีเสียงเกิดขึ้น การทะเลาะเบาะแว้งมีปากมีเสียง รถไฟชนกันก็ขอให้ระมัดระวังค่ะ ผู้ใหญ่จะทำให้ทุกข์ใจ กลุ้มใจ เป็นกังวลใจ อาจจะเป็นญาติผู้ใหญ่หรือหัวหน้างานก็เป็นไปได้ค่ะ อาจจะมีคำพูดที่ทำให้ทุกข์ให้กลุ้มเป็นกังวลค่ะ เกณฑ์การเดินทางไกลของคุณจะได้โชคได้สิ่งที่ดีๆ จะมีความสำเร็จกับการเดินทางค่ะ การเลี้ยงฉลอง การเฉลิมฉลอง การกินเลี้ยง งานเลี้ยง งานสังสรรค์ จะนำทางให้คุณพบกับสิ่งที่ดีๆค่ะ ระวังการทะเลาะวิวาท มีปากมีเสียงเกิดขึ้น การทะเลาะเบาะแว้ง มีปากมีเสียง บางครั้งเราไม่ได้ดึงดันเอาเรื่องกับเขา เขามาดึงดันเอาเรื่องกับเราค่ะ เกณฑ์ความรัก ใครที่มีคู่อยู่แล้ว จะมีเกณฑ์ความสุขความสำเร็จ จะได้โชคจากคนที่คุณรักค่ะ แม้จะมีวูบวาบมี เอ่อมือที่สามเข้ามาบ้าง แต่คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะ จะได้เงินก้อน เงินตกเบิก เงินจากธนาคาร เงินจากแหล่งเงิน เงินจากการขายที่ดิน จากการขายอสังหาริมทรัพย์ต่างๆ เงินก้อนใหญ่ที่คุณจะได้กำลังจะเข้ามาในมือค่ะ มันเป็นเงินที่คุณรอคอยมานานแล้ว ช่วงนี้คุณจะปังๆเกี่ยวกับเรื่องของเกณฑ์การเงินค่ะ เรามาดูสรุปกันสำหรับคนที่เกิดวันอังคารประจำสัปดาห์นี้ เกณฑ์การงานอาจจะมีเรื่องต้องเหนื่อย ต้องต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรคด้วยตัวเอง มีหลายสิ่งหลายอย่างรุมเร้า แม้กระทั่งผู้ใหญ่จะทำให้คุณทุกข์ใจ แต่คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ เพียงอย่างเดียวระมัดระวังคำพูดค่ะ เพราะคำพูดของคุณอาจจะย้อนกลับมาทำลายตัวคุณนะคะ คิดก่อนพูดเสมอค่ะ ส่วนในเรื่องของความรัก คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ จะมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพัน ระมัดระวังรักซ้อนซ่อนรักค่ะ แต่ส่วนใครที่มีคู่อยู่แล้ว แม้จะมีมือที่สามเข้ามา แต่คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ ความรักครอบครัวความสุขสมบูรณ์ของคุณจะกลับเข้ามาค่ะ ส่วนการเงินดีมาก โชคลาภสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ เงินที่ลงทุนไว้กำลังจะกลับตอบแทนเข้ามาค่ะ เงินก้อนใหญ่จะเข้ามาในมือนะคะ เกณฑ์การเดินทางไกล ปลอดภัยดี สุขภาพเพียงแค่ความเหนื่อยอ่อนเท่านั้นค่ะ เรามาต่อกันที่คนที่เกิดวันพุธค่ะ การเงินมักจะได้จากน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง บางครั้งเหงื่อไม่ไหลใครไม่ย้อยเงินก็ไม่เข้ามาค่ะ คนอายุน้อย ลูกเด็กบริวาร จะทำให้คุณทุกข์ใจกลุ้มใจเป็นกังวลใจค่ะ เรื่องราวในอดีตจะส่งผลสะท้อนกลับมาทำให้คุณต้องทุกข์ต้องกลุ้มเป็นกังวล ต้องแก้ไขคลี่คลายเรื่องเก่าๆที่ผ่านมาค่ะความรักลึกๆในใจ มีเรื่องเศร้าทรมานใจ อยากเดินหันหลังให้กับความรัก แต่ด้วยบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณยังคงต้องอดทนอยู่ที่เดิม เกณฑ์การงานจะปรับเปลี่ยนไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้น จะประสบความสำเร็จ การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งความเจริญรุ่งเรืองกำลังจะเข้ามาค่ะ The World ไพ่สุขสมบูรณ์ ไพ่แห่งความรัก ไพ่แห่งสิ่งที่ดีๆ แม้จะมีอุปสรรคปัญหา คุณก็จะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะ เกณฑ์การงานไม่ค่อยได้ดังใจ ไม่ได้ตามเป้าหมายที่หวังหรือต้องการ คิดไว้แพลนไว้ไม่เป็นดังใจ แม้ คือบางสิ่งบางอย่าง อาจจะมีสิ่งที่ดีเข้ามา สิ่งไม่ดีเข้ามา ชีวิตคนเรามันไม่ได้ทุกอย่างเสมอไป เพราะฉะนั้นแม้จะงานไม่เป็นเอ่อ งานแม้จะไม่ดีแต่ยังคงมีเดอะซันเข้ามาช่วยก็คือจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะ ระมัดระวังสุขภาพ อาการเจ็บป่วย ไม่สบายปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้เป็นหวัด ช่วงนี้ระมัดระวังสุขภาพเป็นพิเศษค่ะ คำพูดจากผู้ใหญ่จะทำให้คุณต้องทุกข์ต้องกลุ้มเป็นกังวล ระมัดระวังความผิดหวัง ล่มสลาย สิ่งที่คิดสิ่งที่หวังไม่เป็นดังใจ คิดไว้แพลนไว้แต่ไม่เป็นดังใจค่ะ คุณจะได้รับการช่วยเหลือจากหญิงสูงวัย อาจจะเป็น ญาติผู้ใหญ่ของคุณหรือหัวหน้างานของคุณจะช่วยเหลือจัดการปัญหาของคุณค่ะ ศาสตร์ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำทางให้คุณก้าวผ่านพ้นอุปสรรค แม้จะมีเรื่องทุกข์ใจกลุ้มใจเป็นกังวลใจ คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะ สรุปสำหรับคนที่เกิดวันพุธประจำสัปดาห์นี้ เกณฑ์การงานจะมีอุปสรรคปัญหาไม่ได้ดังใจไม่ได้ตามเป้าหมาย แต่ให้คุณอดทนมีความพยายาม คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ เพราะมีเดอะซันเข้ามาช่วยเหลือช่วงรุ่งโรจน์แม้จะมีปัญหาคุณก็จะแก้ไขแล้วประสบความสำเร็จไปได้ค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักจะมีทั้งทุกข์และสุข คนโสดอาจจะพบเจอคนรู้ใจ แต่ยังคงไม่เป็นดังใจ ส่วนคนมีคู่อาจจะมีปากมีเสียง แต่คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ ความรักของคุณก็จะกลับมาสมบูรณ์อีกครั้งค่ะ ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การเงินในช่วงนี้ต้องประหยัดมัธยัสถ์เพราะอาจจะมีอุปสรรคปัญหากับการเงินรายจ่ายอาจจะมากกว่ารายรับให้ระมัดระวังเพราะจะมีเกณฑ์ความผิดหวังเกี่ยวกับเรื่องเงินเกิดขึ้นค่ะระมัดระวังอุบัติเหตุของหายสิ่งไม่ดีสุขภาพก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ เรามาต่อกันที่คนที่เกิดวันพฤหัสบดีค่ะ ลึกๆในใจมีเรื่องทุกข์ทรมานใจเครียดวิตกกังวลใจ การงานจะประสบความสำเร็จการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือนเกณฑ์การงานจะปรับเปลี่ยนไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นหากใครสมัครงานไว้ก็จะได้งานค่ะ ระมัดระวังการทะเลาะวิวาทมีปากมีเสียงเกิดขึ้นการทะเลาะเบาะแว้งมีปากมีเสียงให้ระมัดระวังจะได้เดินทางไกลเกี่ยวข้องกับเกณฑ์การเดินทางขึ้นเหนือล่องใต้ไปต่างจังหวัดต่างอำเภอการเดินทางไกลปลอดภัยดีค่ะศาสตร์ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ศาสตร์ขององค์มหาเดวะมหาเดวีจะนำทางให้คุณก้าวผ่านพ้นอุปสรรคแม้จะมีเรื่องทุกข์เรื่องกลุ้มเป็นกังวลขอพรจากพระองค์พระองค์จะประทานพร การตั้งท้องมีบุตรจิตใจอารมณ์ความเป็นแม่ฟุ้งซ่านแปรปรวนจะมีโชคกับการตั้งท้องมีบุตร จะได้เลี้ยงฉลองเฉลิมฉลองเลี้ยงสังสรรค์งานกินเลี้ยงงานเลี้ยงงานสังสรรค์งานแสดงความยินดีแต่อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ยังคงเหนื่อยต้องแก้ไขต้องจัดการแต่คุณจะผ่านพ้นไปได้ค่ะระมัดระวังสุขภาพอาการเจ็บป่วยไม่สบายปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้เป็นหวัดเกณฑ์สุขภาพระวังการล้มหมอนนอนเสื่อเกิดขึ้นการทะเลาะเบาะแว้งมีปากมีเสียงบางครั้งเราไม่ได้ดึงดันเอาเรื่องกับเขาเขามาดึงดันเอาเรื่องกับเราค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์พระศิวะจะประทานพรกับพรที่คุณร้องขอคุณจะสมปรารถนาค่ะแม้บางอย่างไม่ได้ดังใจไม่ได้เป็นตามเป้าหมายที่หวังหรือต้องการอดทนรอคอยแล้วคุณจะประสบความสำเร็จค่ะ เรามาดูสรุปกันสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีประจำสัปดาห์วันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคมนะคะเกณฑ์การงานจะประสบความสำเร็จการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือนเกณฑ์การงานจะปรับเปลี่ยนไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นค่ะมีความสำเร็จส่วนในเรื่องของเกณฑ์การเงินมีซ้ายจ่ายขวามีเข้ามาจ่ายออกไปมีเยอะก็จ่ายเยอะค่ะส่วนในเรื่องของความรักคนโสดจะมีความเจ็บปวดลึกๆในเรื่องของความรักส่วนคนมีคู่ก็อาจจะอิลุงตุงนางกับบุตรกับบริวารอาจจะมีปากมีเสียงเป็นธรรมดาเหมือนลิ้นกับฟันแต่คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะ ระมัดระวังสุขภาพอาการเจ็บป่วยไม่สบายการเดินทางไกลปลอดภัยดีไม่มีอุปสรรคปัญหาอยากสำเร็จร้องขอพรจากองค์พระศิวะค่ะ เรามาต่อกันที่คนที่เกิดวันศุกร์ค่ะ ระมัดระวังการใช้จ่าย จะมีเกณฑ์การติดขัดขัดสนเกี่ยวกับเรื่องเงิน แต่ก็มีโชคลาภนะคะ ขัดสนแต่มีโชคลาภมันย้อนแย้งกันไม่ใช่นะคะ บางทีก็มีโชคแต่มันอาจจะไม่ได้ดังใจ หวังเยอะแต่ก็ได้น้อย ก็เป็นไปได้ทุกอย่างเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นเราต้องเผื่อใจค่ะ ระวังการใช้จ่ายไม่ใช่ว่าได้มาเยอะจ่ายเยอะมันก็หมดเหมือนกันค่ะ สับสนสองจิตสองใจ จะเดินทางซ้ายหรือเดินทางขวา จงมั่นใจในการตัดสินใจของตัวเองค่ะ การเงินจากการขายในบางอย่างจะได้เงินก้อนเข้ามา เงินก้อน เงินตกเบิก เงินจากธนาคาร เงินจากแหล่งเงินค่ะ บ้านที่อยู่อาศัยจะให้โชคให้สิ่งที่ดีๆ การทำบ้านใหม่ต่อเติมบ้าน ซ่อมแซมบ้านขยับขยายที่อยู่อาศัย ทุกสิ่งทุกอย่างจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะ จะได้สิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิต บ้านหลังใหม่ รถคันใหม่ สิ่งใหม่ๆกำลังจะมีเข้ามา หรือแม้กระทั่งความรักครั้งใหม่ก็เป็นไปได้ค่ะ ช่วงนี้คุณอาจจะต้องทำอะไรหลบๆซ่อนๆ โกหกในบางสิ่งบางอย่าง เพื่อทำในบางสิ่งบางอย่าง หลบซ่อนซ่อนเร้นปิดบังค่ะ ช่วงนี้บ่วงชะตากรรมทำดีได้ดี ทำสิ่งที่ไม่ดีไว้กำลังจะโค้งโค้งกลับตอบแทนเข้ามาค่ะ ช่วงบ่วงวิบากกรรม ความรักอาจจะมีรักซ้อนซ่อนรัก รักสามเศร้าเกิดขึ้น คนโสดก็ระมัดระวังไปรักคนที่เขามีเจ้าของค่ะ จะมีความทุกข์ความกลุ้มเป็นกังวลเกิดขึ้นในดวงชะตา คำพูดจากผู้ใหญ่อาจจะทำให้ทุกข์ใจกลุ้มใจเป็นกังวลใจ ช่วงนี้มีทั้งทุกข์และสุขปะปนกันไปสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ค่ะ เรามาดูสรุปกันสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ประจำสัปดาห์นี้ วันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคม เกณฑ์การเงินจะได้เงินก้อน เงินตกเบิก เงินจากธนาคาร เงินจากแหล่งเงิน เงินจากสถาบันการเงิน หรือเงินจากบุคคลก็เป็นไปได้ โชคลาภก็สามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ แต่ก็ขอให้ระมัดระวังการใช้จ่าย ไม่ใช่ว่าได้มาเยอะจ่ายเยอะมันก็จะหมดค่ะ เพราะจะมีเกณฑ์การติดขัดขัดสนเกิดขึ้นค่ะ ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การงานมีอุปสรรคปัญหาบ้าง แต่คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะ ระมัดระวังคำพูดจากผู้ใหญ่หัวหน้างานทำให้คุณกลุ้มทุกข์เป็นกังวล ส่วนในเรื่องของความรัก คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ แต่ระมัดระวังไปรักคนที่เขามีเจ้าของค่ะ ส่วนคนที่มีคู่ก็อาจจะมีอุปสรรคปัญหาบ้าง เหมือนลิ้นกับฟัน แต่คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะ เกณฑ์การเดินทางไกล ปลอดภัยดี สุขภาพระวังเกณฑ์ความเจ็บป่วยด้วยค่ะ เรามาต่อกันที่วันสุดท้าย คนที่เกิดวันเสาร์ค่ะ คิดมาก เครียด วิตก กังวลใจ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างรุมเร้า ทำให้ต้องคิด ต้องวิตก กังวล จะได้เดินทางไกลเกี่ยวข้องกับเกณฑ์การเดินทางหรือคนทางไกลจะเดินทางมาหาหรือติดต่อมาเกณฑ์การงานจะประสบความสำเร็จการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งข่าวดีเกี่ยวกับการงานจะได้ข้าวของสิ่งของเงินทองข้าวของมีค่าอาจจะเป็นเงินเป็นทองเป็นของประดับจะได้เกี่ยวข้องกับคนในเครื่องแบบอาจจะเป็นทหารตำรวจหรือหน่วยงานราชการที่ต้องไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันระมัดระวังการทะเลาะวิวาทมีปากมีเสียงเกิดขึ้นการทะเลาะเบาะแว้งมีปากมีเสียงจะได้เกี่ยวข้องกับคนต่างชาติต่างภาษาต่างประเทศงานด้านต่างประเทศ สิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์พระศิวะองค์มหาเดวะมหาเดวีจะประจะประทานพรในพรที่คุณร้องขอเหนื่อยกับเกณฑ์การงานเหนื่อยกับบริวารหัวหน้างานบริวารจะทำให้คุณต้องทุกข์ต้องกลุ้มเป็นกังวลศาสตร์ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำทางให้คุณก้าวผ่านพ้นอุปสรรคแม้จะมีเรื่องทุกข์เรื่องกลุ้มเป็นกังวลคุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะเกณฑ์การเงินมีซ้ายจ่ายขวามีเข้ามาจ่ายออกไปเกณฑ์จะได้รับการช่วยเหลือจากหัวหน้างานผู้ใหญ่จะให้รับจะช่วยเหลือคุณไม่ว่าคุณจะมีอุปสรรคปัญหาหลายๆสิ่งหลายๆอย่างรุมเร้าคุณจะได้โชคจากผู้ใหญ่ค่ะสรุปสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ประจำสัปดาห์นี้วันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคม เกณฑ์การงานบริวาร ไม่ได้ดั่งใจทำให้คุณต้องทุกข์ต้องกลุ้มต้องแก้ไขต้องจัดการแต่การงานของคุณจะประสบความสำเร็จก็คือหมายถึงว่าคุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้แม้จะกลุ้มแม้จะเครียดแม้จะวิตกกังวลแต่ทุกอย่างจะผ่านพ้นจะคลี่คลายแล้วจะประสบความสำเร็จค่ะเกณฑ์ความรักคนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจส่วนคนมีคู่มีความสุขอาจจะทุกข์บ้างแต่ก็สุขมากกว่าทุกข์ค่ะส่วนในเรื่องของเกณฑ์การเงินโชคลาภสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้มีเกณฑ์ได้โชคได้ลาภขอพรจากองค์เทพคุณจะประสบความสำเร็จการเดินทางไกลปลอดภัยดีสุขภาพเพียงแค่ความเหนื่อยอ่อนเท่านั้นค่ะ สรุปครบแล้วทั้งเจ็ดวัน หวังเป็นอย่างยิ่งทุกครั้งสำหรับการ ทำนายจะนำทางให้คุณก้าวผ่านพ้นอุปสรรค ขอองค์พระศิวะประทานพรให้ทุกคนก้าวผ่านพ้นอุปสรรคพบกับความสุขความสำเร็จโอมนมัสชิวายะโอมนมัสชิวายะขอบคุณค่ะ